สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิก ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายน 2565 ค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ชาวกรกฎค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายนถึง 21 กรกฎาคมนะคะ ชาวมีนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ถึง 21 มีนาคมนะคะและชาวพิจิกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ตุลาคม ถึง 21 พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำนะคะ ให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ อัศวินถือดาบนะคะ ไพ่สามเหรียญค่ะ Emperor และเป็นไพ่ Tower นะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ อาจจะเป็น ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ หรืออาจจะเขาเรียกว่าเป็นคนในที่ทำงาน อย่างนี้ก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก น่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่พังทลายไปแหละ นะ คุณอาจจะเขาเรียกว่า ไม่ไหวคุยกันหลายที ปรับเข้ากันหลายทีนะคะ แต่สิ่งที่ทำให้มันพังทลายลงไปนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ อาจจะเกิดมาจากหนึ่งนะคะ มีบุคคลที่3เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะกรณีแรกนะกรณีที่2ค่ะเป็นเขาเรียกว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันคำพูดนะคะที่ไม่รักษาน้ำใจ ไม่รักษาหัวจิตหัวใจหรือว่าความรู้สึกของกันและกัน ทะเลาะกันบ่อยนะคะมีคำพูดแรงๆมีคำพูดไม่ดีให้แก่กัน นะคะจะเคลียร์กันจะปรับกันหรือว่าจะพูดคุยปรับความเข้าใจ ต่างๆพังเพราะคำพูดนะคะพังเพราะอารมณ์นะคะ คนนึงก็ร้อนคนนึงก็เขาเรียกว่า ต่างคนต่างร้อนนะคะเป็นไฟกับไฟเข้าหากันอะไรอย่างเงี้ย หมายถึงอารมณ์นะคะหมายถึงคำพูด เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน ถึงจุดระเบิด ถึงจุดระเบิด ไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ไหวแล้วระเบิดเลย นะคะพังเลยความสัมพันธ์นี่คือพัง นะคะ หรือบางคนอาจจะไปรับรู้รับทราบนะคะว่า คนของเรานะคะหรือตัวเราเองนี่แหละนะคะ ไปมีบุคคลที่3เริ่มจะไปคุยเริ่มจะไปมีบุคคลที่3ประมาณนี้เลย ทำให้ เขาเรียกว่าเกิดการยุติความสัมพันธ์นี้ลงแบบกระทันหันเลยแบบว่า เจอปุ๊บแล้วแบบพอหยุดเลยไม่เอาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พังทลายลงไปต่อหน้าต่อตาเลยอันนี้ก็คือความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะในเรื่องของความรัก ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะสามารถสกิปข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากค่ะเพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มนะคะความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงวันที่ 16-30 เมษายน 2565 จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ อัศวินถือถ้วย <coughs> ไพ่ The Fool ไพ่ The Star นะคะ และเป็นไพ่7ถ้วยค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณชาวราศีกุมลัคนากุมอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะเพราะไพ่ต่างชาติขึ้นมาเด่นมากต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น มารู้สึกว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงครึ่งเดือนหลัง ของเดือนเมษายนนะคะ อย่างที่บอกว่าเมื่อความสัมพันธ์มันพังทลาย แน่นอนค่ะมันยังไม่จบที่ตรงนั้นนะ ยังจะมีการไปไปกลับกลับในความสัมพันธ์ยังมีการง้อนะคะจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ง้ออยู่นะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่สนใจละไม่สนใจละไม่เอาละปล่อยละ แต่อีกฝ่ายหนึ่งนะคะก็ยังอยากที่จะ เขาเรียกว่ายังมีความหวังว่าเอ้ยเราจะง้อได้นะเราจะง้อสำเร็จนะเขาจะกลับมานะอะไรอย่างเงี้ย พยายามนะคะหาเขาเรียกว่าหาวิธีการต่างๆที่จะง้อที่จะขอคืนดีนะคะที่จะ กลับมา เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ไม่รู้สึกว่า อีกฝ่ายหนึ่งอะที่เป็นฝ่ายไปอะ ที่เป็นฝ่ายตัดสินใจที่จะไปอะเขาไม่สนเลยนะคะว่า อีกคนนึงจะง้อขนาดไหนอีกคนนึงจะแบบ จะพยายามขนาดไหนไม่รู้สึกว่าเขาไม่สนใจเขาไม่สนใจเขาคือเขาไปข้างหน้าเลยเขาตัดสินใจแล้วคือเขาแบบ จบแล้วจบเลยอะไรประมาณนี้แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็พยายามค่ะพยายามง้ออย่างที่สุด พยายามหาทุกวิถีทางมากๆนะคะที่จะเอากลับมาให้ได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะ อันนี้ก็คือ แนวโน้มความสัมพันธ์ในเรื่องราวความรักนะคะของชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกจะเป็นอย่างไรนะคะไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกเป็นไพ่ ควีนถือไม้เท้านะคะ เด็กถือถ้วย ควีนถือถ้วยและเป็นไพ่ อัศวินถือเหรียญค่ะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นคนที่อายุต่างกันมากๆเช่นน้อยก็น้อยถ้าอายุน้อยมากเขาเรียกว่าถ้าอายุต่างกันมากหมายถึงน้อยก็น้อยมากๆถ้าหากว่ามากกว่าก็จะมากกว่ามากๆอย่างเช่นแบบต่างอายุห่างกันแบบว่า10ปีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกรหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาที่มีความต่างกันนะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ มารู้สึกว่าในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกแน่นอนค่ะจะยังมีนะจะยังมีคนง้ออยู่อะไม่รู้สึกว่าง้อหนักมากง้อหนักมากนะคะแล้วก็ง้อเป็นระยะเวลานานมากด้วยนะคะคือ จนกว่าเราจะใจอ่อนอะ จนกว่าอีกฝ่ายนึงจะใจอ่อน นะคะพยายามทุกวิถีทางจริงๆแต่ไม่รู้สึกว่า ยังไม่ใจอ่อนอะยังไม่มีหน้าไพ่ของคนที่ใจอ่อน แต่ว่าถามว่าอ่อนไหวไหมอ่อนไหว นะคะ ถามว่าคิดเก็บมาคิดไหมเก็บมาคิด แต่ยังไม่ใจอ่อน แต่ยังไม่ยอมที่จะกลับไป นะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตามหน้าไพ่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ขอคำแนะนำหน่อยค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ The World ค่ะ ไพ่บอกว่า ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่โดนกระทำนะคะ แล้วคุณตัดสินใจที่จะจบ ไพ่บอกว่าก็จบ จบเลย จบเลยนะคะ จบเลยเนาะ หรือคนที่เป็นฝ่ายง้อก็ตาม แล้วเขาไม่สนใจ ไพ่บอกว่าให้ยอมรับความจริงค่ะ แล้วก็จบความสัมพันธ์นี้ซะ แล้วก็เดินหน้าต่อดีกว่านะคะ เดินหน้าต่อดีกว่า โลกใบใหม่ คนใหม่ ชีวิตใหม่รออยู่นะคะ ไพ่6ดาบ ไพ่บอกว่า กลับมาก็ไม่ดี กลับมาก็ไม่เหมือนเดิม กลับมาก็ไม่ดีเหมือนเดิม หมายถึงว่าปัญหาต่างๆ มันจะไม่ได้ถูกแก้ไขนะคะ มันกลับมาก็มีแต่ปัญหา พื้นที่ตรงนี้มันไม่ใช่พื้นที่ของความสบายใจ หรือว่าไม่ใช่พื้นที่ของแสงสว่าง หรือความมั่นคงใดๆทั้งนั้นเลยนะคะ ดังนั้นออกไปดีกว่านะคะ ไพ่10ถ้วย ไพ่บอกว่าเมื่อคุณออกมาแล้วอะ ความสุขความสมหวังนะคะ คุณจะได้เจอความสุขอย่างแท้จริง อย่างน้อยคุณก็ รู้ว่าใครที่รักคุณจริง นะคะ กลับมาอยู่กับครอบครัว กลับมาอยู่กับคนที่เขารักเราอย่างบริสุทธิ์ใจจะดีกว่านะคะ เห็นค่าคนที่เขารักเราดีกว่านะ และเป็นไพ่สีดาบค่ะ ไพ่บอกว่าให้ยอมรับความจริง มีสติยอมรับความจริง ยอมรับความเป็นจริงในความสัมพันธ์ว่าโอเคมันจบแล้วนะคะ รักษาแผลใจตัวเอง ให้เข้มแข็งแล้วก็เดินหน้าต่อนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับใหม่มาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไปให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ